สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ
จ้า
อ่า บาดนี้ก็สิมากินข้าวให้เบิ่งอ่าบ่แม่นหยังดอกหลังจากไปตามตัวเลขไอ้บ่าวเสี่ยงมาเนาะ
เบาเสียงจ้า
เป็นยังยังค่าใจบุญนำโชคอยู่
แมน
ยังค่าใจบุญนำโชคอยู่ ว่าบ่าวเสี่ยงปล่อยตัวเลขเนี่ย ปล่อยตัวเลขมื้อนี้คือตัวเลขชุดใหม่นี่
จ้า
รู้พร้อมว่าตาต้นงวดน่ะ เจ้าของปล่อยหยังออกมา
จ้า
รู้เบิดทั้งเลขสามตัวทั้งเลขสองตัวรู้เบิด
จ้า
ทั้งทั้งทีเล่านี่เขาเขาเรียกว่ายังไงบอบอ
บอ
บอเต็มร้อยปานใด
บอเต็มจ้าบอเต็มร้อยปานใดจ้า
เนาะ เล่ารู้พร้อมว่าเล่าปล่อยตัวนี้ ปล่อยตัวนี้
จ้า
ยังเกาะจากจากสิบแปดล่างน่ะ มาเป็นสามหาเด้อว่าสั่น
จ้า
เทียแรกปล่อยปล่อยสิบแปด
จ้า
สิบแปดแปดสิบเอ็ดมาเปลี่ยนเป็นสามหา
จ้า เราอั่นเว้าขึ้นมาเองเนาะหนูเบิ่งในคลิปทางที่บุญนำโชคอะบ่บ่ได้ บ่ได้เว้าก่อนบ่ได้ให้เอากระดาษแผ่นเก่าให้เพิ่นเบิ่งดิ
อ่า แมน
บ่ได้เว้าถึงเรื่องเลขตัวเก่าอิหยังกับเพิ่นเลยจ้ะ
แมน
อยู่ซื่อเพิ่นก็แบบว่า เพิ่นก็บอกว่าอ่าเนี่ยเปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวนี้เด้อจังซี้นะบอกเองแล้วก็บอกแบบ
ครับ อืม
แม่นเป๊ะทั้งทั้งบนทั้งล่างบนก็จำได้แต่ว่าเพิ่นเพิ่นจำอาจจะจำสลับเพิ่นเขียนสามศูนย์เจ็ดแม่นบ่แต่เพิ่นบอกว่าบนน่ะแต่ไอ้งวดที่เขียนให้ตะกี้น่ะศูนย์สามเจ็ดมันก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่ดิ
อ่า แมน
ก็คือจำตัวเลขได้ว่าเจ้าของบอกหยังจังซี้นะ
แมน แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวใหม่ แล้วบอกความว่า
จ้า
เขาล็อกเด้อว่าซั่น
<laughs> เพราะ
นี่หยังก็สิรู้บัดนั้น
เอ่อเพราะอะไรทำไมถึงเปลี่ยน
อืม
เบาเสียงบอกว่า เหมือนประมาณว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมือมือหวยสิออกว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
อ่า อ่าเขาล็อกเด้อว่าซั่น
ผู้นี้ ปานนั้นผู้นี้
แต่บ่แม่นหนังที่คุณพ่อคุณแม่ มักอันนี้ว่าถามว่าผมส่งหยังนี่ส่งหยังก่อนส่งหน้าจ่าว่าซั่น
จ้า
ส่งผมส่งหน้าจ่า แต่ตอนท้ายตอนคลิปแรกต้นงวดน่ะ บอกว่าไอ้ส่งน้ำแดง อ่า
ไอ้บ่แม่นอ๋อแม่นถึกแล้วถึกแล้วเข้าใจผิดเข้าใจผิดนึกว่าแม่นอันต้นคลิป ต้นงวดเออจ้าจ้าที่ให้ที่ให้คลิปก่อนหน้านั้นน่ะ
เออแต่ต้นงวดน่ะล่ะ อ่า อ่า
ที่บ่แม่นคลิปของมื้อนี้น่ะเพิ่นเป็นทรงผมน้ำแดงว่าซั่น
บ่แม่นอ่า เป็นส่งน้ำแดงบาดนี้บุญนำโชคก็เลยถามว่า ไอ้แนวขาดผมน่ะ พกไว้เฮ็ดหยังเอามาเฮ็ดหยังแนวขาดผม ฟังดีๆเด้อ เอฟ ซี อย่าบึ้งหัว ยังบ่ได้เว้าอยู่
กัดเบิ่งมาแล้วอันเด้ก็เลยหัวอันเด้
เออ แนวขาดผมน่ะ พกไว้เฮ็ดหยัง เอาไว้กันมดงาม
โอ้
เอฟ เอฟ ซี บอกว่าเอาบุญนำโชคคืออารมณ์ดีคือนี่แต่มือนี่บ่อารมณ์ดีจังได้ แนวขาดผมเอาไว้กันมดงามครับ เวลาคุณพ่อคุณแม่ไปหน้าไปเขาไปเก็บเห็ดไปเก็บผักหวานไปเก็บหยังในป่าน่ะ
จ้า
พกแนวคาดผมไปนำ
จ้า
บ่ต้องพกดอกยามุงยามองไปท่าน่ะ
แม่น
พกแนวคาดผม
พกแค่น่ะขาดผมกะ
ไว้กันมดงาม
มดงามก็บ่กัดแล้ว
โอ้ยเงือดหลาย เนี่ย
อย่าว่าบ่ได้เด้อเพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับ มันต้องมีมดงามอยู่อาจสิเป็นแบบที่เพิ่นว่าก็ได้หรืออาจสิ
แมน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 
ที่คาดผมนั่นอาจสิมีมนต์ขลังอยู่หรือเปล่า
แมนแมนแมนเนาะเอามื้อนี้ได้หยังกินเส้นซอง
พู้นแล้ว
ไอ้ หนวดมึกกระดอง
จ้ะ
ครับหนวดมึกกระดอง เอฟ ซี แล้วก็น้ำจิ้มหาฟูด
<laughs> สีบ่ได้แม่นบ่
บ่แม่นซีฟู้ดน้ำจิ้มหาฟู้ดอ่า
อ่ะหาฟูด <laughs> มันพิเศษบ่
พิเศษเพราะว่าบุญนำโชคเป็นคนเฮ็ดดินี่
อืม
ตะกี้เป็นเชฟ
อืม
อ่าตะกี้เป็นเชฟอยู่สมัยอยู่กรุงเทพอ่ะก่อนโควิดนะ
เจ็บ
เป็นหยังค่อยเลิกเฮ็ดดูบ่
พอ
เจ๊ง <laughs> บ่แม่นหยังดอกโควิดมา
เออ จ้ะ
เปิดร้านอย่างยิ่งใหญ่เลย
อืม
บ่ได้คำนวณว่าโควิดสิมาหยังซี่นะครับ
จ้ะจ้ะ
บ้านนี้ก็เลยไปไปบ่ได้เลยกลับมาอยู่บ้านบุญนำโชคนะเออนี่ล่ะ
จ้ะ ก็เลยได้มาเป็น
มามาเฮ็ดให้เซียนซองกินนี่ล่ะส่วนมากสิเฮ็ดให้เซียนซองกิน
อืม เพิ่นเฮ็ดแนวกินแซ่บๆเดะ
อ่าอันนี้ก็
พี่น้องเอฟ ซี กลืนน้ำลายแล้วเนี่ย
เขาเอิ้นว่าหยังกลืนนะเนาะหิวข้าวเนาะเนี่ยอันนี้หนวดหนวดมึกกระดองใหญ่ๆครับ เอฟ ซี พุ่นน่ะ
จ้ะจ้ะ
หนวดมึกกระดองใหญ่ๆพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บบ่เซียนซอง
อื ม เป็นตาแซ่บแหล้วเอาสิเป็นกันอันนี้เพิ่นซะ
บ่กะส่วนพี่น้องเอฟ
อ๋อ
ซี พ่อแม่พี่น้องกินน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อจ้ะ
มาเด้อครับมาเด้อครับเดี๋ยวกินข้าวพร้อมกันแลงนี่แล้วก็คุยเรื่องเลขไปนำนี่ล่ะ
จ้ะ จ้ะ
ว่า มันเป็นในลักษณะใดงวดนี่เนาะ
จ้ะ
อ่ะมาเอาน้ำไอ้นั่นมากินดูไอ้อิหยังเกาะไอ้เก๊กฮวย
เก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยเส้นซองนี่ขาดบ่ได้อ่าขอกินน้ำแม่น้ำเก๊กฮวยอืม
อืม ต้องมีเสียงอะไรดอกตอนดูนะ
อ่าเว้ย น้ำเก๊กฮวยไหนก็เป็นรสชาตินี่เนาะเว้ย
เอ้อ
อืมเอา
หนูเบิ่งมาแล้วเด้เมื่อกี้นะ
อ่ะเว้าไปเด้อสิกินนะ
เอาสิเว้าท่า
อ่าสิสดรสนี่ เอฟ ซี นี่ นี่ บ่บ่ต้องจิ้มนะครับ เอฟ ซี มันบ่สาใจบ่ต้องจิ้มนี่สดรสนี่เอายองลงไปก่อน
อืม
พุ่นน่ะบู๊ย
ห้องแน่มันสิย่อยใส่ขาเด้
โอ้ยย่อยรสอืมสดเบิ่งกันน่ะเอ้อเอ้อ
โอ้ย
อืม
น้ำลายไหล
อืม
เออ อูมามิมาชิตะ อีหยังอีกแซ่บหลายนัว
ยังบอกบ่ได้
อ๋อ โอ้ย
อืมอืม เส้นแซ่บเส้นตอง
อืม เอาบอสิบอกสิเว้าว่าอั่นบ่าวเสี่ยงน่ะตอนเพิ่นคำนวณเลขน่ะซั่นดอก หนูเบิ่งน่ะ มื้อนี้เพิ่นส่งมั่นใจแล้วก็ส่งคือเดะส่งคืออีหลีนะเบิ่งเบิ่งในคลิปน่ะว่าเพราะว่าหนูบ่ได้ไปถ่ายนำที่จริงก็อยู่ใกล้ๆกันล่ะแต่ว่าหนูบ่ได้หนูบ่ได้ไปอยู่ตรงนั้นนำซื่อๆ
อืม อืม ครับ
หั้นล่ะ เพิ่นทั้งคำนวณไปแล้วก็ อันนี้เนาะ จักเว้ากับไผคือจั่งมีไผกระซิบเพิ่นนี่
อืมแมน
เว้าทรงคือแบบขนาดบุญนำโชคว่าเอ้าเว้ากับไผเพิ่นก็บ่เงยหน้าขึ้นมาเว้ากับบุญนำโชคเดะ
อืม อืมแมน
เพิ่นก็ยังเขียนไปแล้วก็มุมมัมมุมมัมไปบัดสุดท้ายก็ได้ตัวเลขออกมางามพร้อมบัดนี้ตัวเลข
แมนอืมบอกไปโลดสิกิน
ตัวเลขใหม่
นี่เด้อครับ เอฟ ซี
อืม
อืม
แซ่บอีหลีบ่เอาแน่ซั่นน่ะ
บุญนำโชคมักกินผักอันนี้เขาเรียกว่าผักขึ้นใส่ภาษาบ้านเฮาแต่ภาษากรุงเทพตั้งโอ
จ้ะ
อืมกินดีเพราะว่ามันเป็นยาดิรู้ว่าว่าตั้งโอเนี่ยมันเป็นยา
อย่างหนึ่ง
กินแล้วรอ
อืม
เป็นไงจับบ่บอกแล้วเชฟเนาะเป็นเชฟมาก่อนเนาะยุ่งเทพเฮ็ดกับข้าวเนี่ยว่าเรื่องเฮ็ดกับข้าวว่าต้องสืบสุดยอด
อืม เอฟ ซี บอกเอ้าเขามาเบิ่งคลิปนี้สิให้มาอยากนำบ่นี่ว่าซั่น
เอาไปเอิ้นคุณพ่อคุณแม่กินอยู่ดิมาเด้อครับไอ้ขั้นบ่รู้บ่รู้ทางมาโทรหาบุญนำโชคโลดอืมสิบอกทางมาดอกนี่เอาตอนนี้ยังนี่รถนี่
เอาเลยเอาเลย
คุณ บอกว่าอย่าจิ้มนี่สดเลย
อืม
นี่
อย่าสำลักเด้ออันสดใหญ่ปานนั้น
อืม สำลักจังไดไอ้สำลักมันก็พุ่งออกหูดังนะเนาะ
เอฟ ซี เบิ่งไปมากๆไอ้หนวดปลาหมึกว่าออกผู้ดังซะ
อืม อืมโอเค
สดใหญ่หลาย
อืม
อืมเป็นแต่แซ่บแท้
อืม
แซ่บแฮง
อืมฝีมือเจ้าของแซ่บแห้ง
เว้าแล้วหนูก็คิดพ้อว่าสิว่าอยู่สิเว้าหยังคิดออกแล้วว่าอั่นความฝันบุญนำโชคน่ะ
อืม
หนูไปอ่านคอมเมนต์เพราะว่าหนูเป็นคนเอ่อมื้อนี้เบิ่งคอมเมนต์ให้เพิ่นนะตอบคอมเมนต์ซอยบุญนำโชค
อืม
เพิ่นบอกว่าอั่นความฝันน่ะสิตียังยากว่าซั่น
อืม
ปืนก็เป็นแปดมือก็เป็นห้า
อืม
ตายก็เป็นศูนย์ถ้าเป็นเลขสามตัวก็ศูนย์แปดห้าหรือสิเอาแปดห้าห้าแปดก็พอก็ได้ว่าซั่น
อืม อืมเป็นไปได้
นี่ว่าเอ้าคือส่งคือแถวบ้านนี่
เป็นไปได้เป็นไปได้
เพิ่น เพิ่นบอกว่าสิไปตียังยากแถวว่าซั่นเจ้าของเอามือจับปืนปืนก็เป็นแปดมือก็เป็นห้าถ้าสิเอาสามตัวหมู่ตายก็เป็นศูนย์
อืม อืม
ศูนย์แปดห้า
เป็นไปได้
เออ
งาม
งามพร้อม
ในจังหวะที่งามนี่บอกไปเซียนซองบอกไปนี่
โอ้
อุ้ย
ย
คุณนะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดเต็มซ้อนเลยครับ เอฟ ซี
เอาโอ้โอ้
อืม
แซ่บบ่
อืม
มาพากันนี่มากิน
อืม
ลืม
ลืมไปว่านี่มาละ คือว่าว่าไป
โอ้ย <laughs> ขัดซอยเบาแน่มึงแน่ไม่จะจะไม่จะให้ฉันเบาวันนี้นี่ต้องบุญนำโชคด้วยนี่
อืม อืม
เราต้องบุญนำโชคต้องเว้าหลายกว่าเด้ บ่ แล้วงวดนี้บุญนำโชคว่าจังได เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เหลือมื้อสุดท้ายแล้วเด้เป็นเป็น
อืม
final แล้วเด้แบบว่าตัดสินใจรอบสุดท้ายแล้วเด้
บุญนำโชคว่า แซ่บ
โอ้ย เกี่ยวกับตัวเลขแน่สันดอก
อืม
นี่สิเป็นปลาหมึกสิตีเป็นหยังไง <laughs> ขั้นแสบอันนี้
ปลาหมึกตีเป็นปลาคอ อืม อันนี้หมักมะระนี่บ่ค่อยขมแซ่บ
จ้ะ
ขั้นจิ้มอ่ะ ขั้นเอาหนวดจิ้ม น้ำจิ้มมันเคลือบขึ้นมาหน่อยโพดเอาซ้อนสดเอาเลย มันคอย โสภา
อืม
พวน เอฟซีเอ้ย คุณพ่อคุณแม่
เผ็ดแล้วไป
อืม อืม นี่น่ามัก
เอ้ย
เอานี่น่ามักบุญนำโชคเลย ก็ขึ้นใส่ภาษาไทยตั้งโอ ภาษาไอ้ ยังเกาะเกาหลี ภาษาไทยตั้งโอเห็นบ่ภาษาเกาหลีนอนโอ
จ้ะ <laughs> โอ้
อืม
แซ่บแห้งบ่
อร่อยมาก
อืม
สมอยากเขาเอิ้นว่าสมอยาก
มื้อนี้หลังจากคลิปนี้ถ้าสิมีอิหยังให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่มื้อนี้
หมายถึง
สำหรับหลังจากคลิปนี้
อืม มีอะไรดูไหมเหรอ
อืม
เยอะวันนี้เยอะ มีแต่แนวหน้าเบิ่ง สวัสดีก่อน อืม กันยศนี่โชว์คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกัน กินรสบะย่านอยู่นี่จักเม็ด
งวดนี้บุญนำโชค
บะย่านแจบท้อง
บุญนำโชคว่า ตัวใด บุญนำโชคสิเฮ็ดคลิปฟันอีกเที่ยหนึงบ่สำหรับบุญนำโชคหรือว่า สิบอก เอฟ ซี ในคลิปนี้เลยว่า งวดนี้บุญนำโชคมักตัวใด
มักแปดยังวะ
ตัวเดียวเลยบ่ บ่จับคู่ให้ได้บ่
จับคู่อ่ะ บุญนำโชคมักแปดแต่เดี๋ยวเรื่องจับคู่นี่ ขอเวลาจักหน่อยหนึง
โอ้ย
อีกสี่มื้อ
บอยมันบ่ทันแล้วเด้
หลังวันที่หนึ่งน่ะสี่โมงสิบอกถึงทั้งที่หกโต้
โอ ยเขาก็บ่ถามฮอดพุ่นล่ะเขาก็อยากรู้ก่อน ก่อนบ่ายสอง
อืม
เพราะว่าหลังบ่ายสองไปนี่บ่สามารถเฮ็ดหยังได้แล้วเด้
เอาหน้ามากินในเริ่มเผ็ดละ
โอ้ย
อันนี้ ตอนนี้นะบุญนำโชคมักแปดนะครับคุณพ่อคุณแม่
จ้า
มักแปด แต่บัดนี้สิเป็นแปดหยังเท่านั้นเอง ในใจตอนนี้นะ แต่ขั้นเดียวไปวิ่งเนี่ยแปดมาแน่นอนคิดว่านะ
จ้า
คือเตรียมทุนทรัพย์ไว้แล้ว
จ้า
วางกันเถอะ
จ้า
เตรียมทุนทรัพย์ไว้แล้วว่าไอ้เอาไว้จะใส่แปดนะ
อืม
แต่สิเป็นแปดหยัง หมายถึงแปดอาจจะไม่รักรักร้อย
จ้า
อืมอาจจะไม่รักใดก็ตาม
จ้า
อืมบนล่าง
อื
แมนเป็นในลักษณะสิ
ม แต่ว่าอันเขาลองเถอะ ไอ้ทุนทรัพย์ที่เตรียมไว้นะ
ของเสียนซองนั่นล่ะ
จ้าให้นุชแทนในบ่เพราะว่าบุญนำโชคนี่ย่าเถอะ
อืม อืม
บอกคือซื้อกับพ่อล่ะ
โอ้โอ้แมนแมนนั่นละนั่นละลืมลืมลืมเพราะว่าบุญนำโชคซื้อบ่ได้เราไอ้ดวงบ่มี
จ้า จ้า
ขั้นซื้อน่ะหลุย
ลุยอีหลี
แต่ขั้นฝากเส้นซองซื้อเขา
จ้า อันนี้ ดวงเพิ่นน่ะบอกคนอื่นได้
อืม
ถ้า เอฟ ซี ติดตามมาตั้งแต่แรกก็สิ พ่อสิจับได้แล้วว่าเออสิเข้าใจว่าเป็นหยังหนูคือเว้าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็สังเกตมาคือกัน ว่าตัวใดที่บุญนำโชคอ่ะเอามาเว้าจั่งซี้นะ ถ้าบอกว่าเออตัวนี้เด้อส่งสิมาส่งสิหยังถ้างวดใดบุญนำโชคซื้อนะ บ่มาถ้าบอกคือซื้อแล้วแบบว่าลืมซื้อนะหั่นล่ะ เอฟ ซี น่ะมีโชคมีลาภนำโลด
อืม
อืม
แปด
ถ้าสิกินอย่างเดียวเลย
เอ้า นี่มันเอ่อ บุญนำโชคผ้าเพิ่นดิเนี่ย
เอาบ่
อืม
โอ้ย
โอ้ยตอนใหญ่ยันยันเข้าปากบ่หลมปากหน่อยนะตอนอืม กันปากหน่อยตอนใหญ่ยันบ่หลม
ตอนอยู่ซื่อกันหน่อยอยู่ดอกตอนยิ้มมันติ
เว้าถึงปากน้อยปากใหญ่ สิเว้าให้ฟังครับ เอฟ ซี ปากบ่น้อยดอก แต่บางมือสดแกงน่ะ เผลอเผลอตักเขาหูดัง หูดังปึง <laughs> เผลอว่าเจ้าเข้าปากเลย ไปยัดเข้าหูดังเจ้าของหูดังปึงหูดังใหญ่ บุญเจ้าเป็นคนหูดังใหญ่
ปากบ่น้อยดอกแต่ว่าดังมันใหญ่กว่า
อืม เอาง่ายว่าคนอยู่รอบข้างน่ะ ถูกแย่งออกซิเจนเบิด ถูกแย่งอากาศหายใจ แซ่บปะ
แซ่บ
กินหลายๆแรง
อืม
<laughs>
แซ่บแซ่บ
กินหลายๆแหล่งไปไง อืม โอ้หนวดปลาหมึกร้านนี้งาม
อืม
นั่น อืมก็ว่าซุ่มนะนั่นนั่น
เออ
ขาวจานพานอยู่ความหมายบุญนำโชคมาล้างเกลือคั่นเกลืออย่างดีนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าปลาหมึกที่ได้มาเนี่ยเขาอาจจะแซ่นั่นแซ่นี่มาเขาเอามาล้างเกลือดีๆเฮ็ดดีๆคั่นล้างหลายๆน้ำครับเพื่อความสะอาดเพราะว่าเขากินเองนะครับคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ จ้ะ บอกสิเพราะเฮากินเองแล้วถ้าเฮ็ดขายเดี๋ยวสิบ่ล้างสะอาดมัน
บอกโค้งๆรถบุญนำโชคเป็นคนสะอาด
บ่แม่นบอกตรง
กล้าเว้าเลย ผักเนี่ย กินเยอะๆมีประโยชน์ ทุกอย่าง
ผัก
ว่าตารางสะอาด มีหยังสิฝาก เอฟ ซี บ่เส้นตอง เอากลืนก่อนกลืนก่อน
เกี่ยวกับตัวเลขนะบ่
อืม มื้ออื่นสิฟ้อนไหน เอฟ ซี บ่
นี่แหละแนวสิฝาก
อืม
สิ่งที่สิฝากก็คือฝากติดตามคลิปของหนูมื้ออื่นเพราะว่าหนูสิฟันแล้วมื้ออื่นบ่ฟันมื้ออื่นก็สิบ่สามารถฟันได้อีกต่อไป
อืมสิรัดไหน เอฟ ซี เราบ่มื้ออื่น
ใช่ค่ะ
อ่ะจัดไป
เอฟ ซี ก็ มีถามมาอยู่แต่บ่ได้หลายดอกแต่หมายถึงว่าเพิ่นก็อาจสิแบบอยากสิเพื่อมันไปตรงกับของเพิ่นมั้ง
อืม อืม
ประกอบการตัดสินใจจังซี้จ้ะ
เนาะ ก็ชัดเจนเนาะ
จ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากคุณพ่อคุณแม่
จ้ะ
อ่าหลังเลิกงานมากก็ขอให้กินข้าวแซ่บๆนะครับ เนาะ เออกินให้เบิ่งแล้วคันนึกหยังบ่ออกก็กินคือยังบุญนำโชคก็ได้
อู้
เอาเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เอฟ ซีครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ